เรียนคณะกรรมการประเมินวิทยาฐานะ กระผมนายบุญเกิด jampayai ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนอนุบาลหนองควาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดหนองคายเขตสอง ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลหนองควาย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษา โดยมีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบสาม คน โดยแบ่งออกคือ ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน ระดับชั้นประถมศึกษา สามร้อยแปดสิบหก คน รวม ห้าร้อยสิบสาม คน โดยกระผมนั้นได้เป็นครูสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยสภาพปัญหา นักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองควาย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่ และประโยชน์ของอาหารหลักห้าหมู่ ทำให้ไม่สามารถจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ได้ตรงตามประเภทอย่างถูกต้อง เช่น มักจะสับสนระหว่างผักและผลไม้ หรือไม่ทราบว่าอาหารบางชนิดอยู่ในหมู่ใด นอกจากนี้ นักเรียนบางส่วนยังเลือกบริโภคอาหารตามความชอบมากกว่าความเหมาะสม เช่น ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม อาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง ทำให้ขาดความตระหนักด้านโภชนาการที่ถูกต้อง จากปัญหาดังกล่าว ทำให้จำเป็นต้องมีการจัดการเรียนการสอนที่ช่วยให้นักเรียนเข้าใจการจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ได้ชัดเจน ฝึกทักษะการสังเกต การนำไปใช้จริง เพื่อส่งเสริมให้มีพฤติกรรมการเลือกอาหารที่ดี ดังนั้นครูผู้สอนจึงจัดทำแผนการเรียนรู้เรื่องการจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ โดยตรงกับตัวชี้วัดที่ ป สี่จุดหนึ่ง ป สามทับสอง จำแนกอาหารหลักห้าหมู่ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ ดังนี้ หนึ่ง นักเรียนเข้าใจและจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ได้ สอง นักเรียนสามารถจำแนกอาหารตามประเภทของอาหารหลักห้าหมู่ได้ สาม นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงานและเลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างเหมาะสม นอกจากนี้ครูผู้สอนยังได้แบ่งกลุ่มนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มละหกคน และมีกระบวนการเรียนรู้โดยมีการทบทวนบทเรียนที่ผ่านมาในการเรียนการสอน และมีการแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ให้นักเรียนทราบ ดังนั้นระหว่างการจัดการเรียนการสอนนั้นก่อนการเรียนการสอนนั้นครูผู้สอนได้จัดให้มีการทดสอบก่อนเรียน โดยให้นักเรียนนั้นได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน หลังจากที่ทำแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วนั้น คุณครูก็มีคำถามชวนคิดให้นักเรียน คิดก่อนเรียน เช่น นักเรียนคิดว่าการจำแนกอาหารห้าอาหารหลักห้าหมู่มีความสำคัญอย่างไร ให้นักเรียนนั้นตอบ และหลังจากที่คุณครูได้ถามนักเรียนแล้ว คุณครูก็ได้เปิดภาพชวนคิดให้นักเรียนดูภาพว่าให้นักเรียนนั้นจะเลือกภาพในภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองอย่างใดนะครับ และให้นักเรียนนั้นให้เหตุผลในการเลือกภาพอาหารเมนูอาหารตามภาพนั้นที่ตัวเองเลือกนะครับ หลังจากที่นักเรียนนั้นได้เลือกภาพแล้วก็คุณครูก็นำนักเรียนนั้นเข้าสู่บทเรียนเรื่องการจำแนกอาหารหลักห้าหมู่นะครับ อาหารหลักห้าหมู่คุณครูก็จะเปิดสื่อการเรียนการสอนไปอาหารหมู่ที่หนึ่งคือโปรตีนโปรตีนได้แก่อะไรบ้างนะเนื้อนมไข่ถั่วและประโยชน์ของโปรตีนคืออะไร คุณครูก็จะสอนนักเรียนไปนะครับ ส่วนอาหารหมู่ที่สองอาหารหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตมีข้าวแป้งเผือกมันให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายของเราบ้างนะครับ อาหารหมู่ที่สามเกลือแร่ได้จากไหนบ้างผักใบเขียวผักคะน้าที่เป็นผักต่างๆและให้ประโยชน์อะไรบ้างกับร่างกายของเรานะครับ และหมู่ที่สี่วิตามินได้จากอะไรบ้างนะวิตามินได้จากพวกผลไม้ต่างๆและประโยชน์อะไรบ้างของผลไม้ที่ส่งผลต่อร่างกาย และหมู่ที่ห้าไขมันไขมันได้จากอะไรบ้างไขมันของพืชและไขมันของสัตว์นะครับคือประโยชน์ให้ประโยชน์อะไรกับร่างกายของเรานะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นคำถามชวนคิดคำถามชวนคิดให้นักเรียนดูนะครับ ให้นักเรียนดูว่าคำถามชวนคิดนี้นะคำถามชวนคิดนี้จะมีสารอาหารหลักอยู่ในเมนูนี้มีอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่คุณครูถามสอบถามนักเรียนไปนักเรียนก็จะตอบคำถามว่าในภาพนี้นะในภาพนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างมีผักผักเป็นอาหารหมู่ที่เท่าไหร่มีเนื้อมีเนื้อเป็นอาหารหมู่ที่เท่าไหร่และมีสารอาหารเป็นชื่อว่าอะไร แล้วก็ข้าวเป็นอาหารหลักหมู่ที่เท่าไหร่นะและมีสารอาหารชื่อว่าอะไรนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็จะมีการทำกิจกรรมนะครับ โดยคุณครูก็จะหยิบป้ายภาพกับป้ายภาพออกไปหน้าชั้นเรียนนะครับห้า ห้าป้ายภาพ แล้วก็คุณครูก็จะเอาป้ายภาพตัวเนี้ยที่ครูแกะตรงเนี้ยเอาไป เอาไปแจกนักเรียนที่อยู่ในกลุ่ม เสร็จแล้วคุณครูก็จะขอตัวแทนนักเรียนห้าคนเอามาถือป้ายภาพตรงนี้แล้ว ให้คนที่มีป้ายภาพตรงเนี้ยป้ายฉลากตรงเนี้ย เอามาแปะโดยให้นักเรียนนั้นจำแนกให้ถูกต้องตาม หมู่อาหารของ ของตัวเองหลังจากที่นักเรียนนะครับหลังจากที่นักเรียนได้มาแปะเสร็จเรียบร้อยครูกับนักเรียนก็มาช่วยกันนะครับวิเคราะห์ดูว่า นักเรียนนั้นป้ายภาพที่ไปแปะนั้นตรงกับหมู่ของอาหารหลักห้าหมู่หรือไม่ นะครับ หลังจากเสร็จกิจกรรมนี้แล้วคุณครูก็ให้นักเรียนนั้นได้ทำกิจกรรมกลุ่มโดยคุณครูก็จะนำป้าย เป็นสื่อเมนูเป็นป้ายภาพเมนูอาหาร ให้นักเรียนซึ่งป้ายภาพเมนูอาหารนั้นนะคุณครูก็ได้มีการจับฉลากตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วโดยให้นักเรียนนั้น เลือกเมนูของตัวเองว่าตัวเองจะเอาอะไรบ้างนะครับเมนูอาหารอะไรบ้าง ในชั่วโมงนั้นเสร็จแล้วชั่วโมงนี้คุณครูก็เอาป้ายภาพที่นักเรียนจับฉลากได้เอามาแปะแล้วก็ให้นักเรียนไปทำงานกลุ่มร่วมกันในกลุ่มหลังจากที่นักเรียนได้ทำงานกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณครูก็จะ ให้นักเรียนนั้นออกไปนำเสนอผลงานของตัวเองว่า ป้ายภาพตัวเองนั้นได้ มีสารอาหารอะไรบ้างอย่างเช่นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมีสารอาหารอะไรบ้างเนื้อ ได้จากโปรสารอาหารคือหมู่ ที่หนึ่งโปรตีน เส้นก๋วยเตี๋ยว คือหมู่ ที่สองคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับแล้วหลังจากที่เรียนรายงานออกมารายงานเสร็จครบทุกกลุ่มแล้วเนี่ยก็กลับเข้ามานั่งที่แล้วคุณครูกับนักเรียนก็ร่วมกันอภิปราย พูดเกี่ยวกับการออกมานำเสนอของนักเรียนหลังจากนั้นคุณครูก็ได้มีการทดสอบหลังเรียน นะครับหลังเรียนเพื่อทบทวนความรู้ของนักเรียนและการเรียนที่ผ่านมานะข้อสอบของครูมีทั้งหมดสิบข้อนะครับมีทั้งหมดสิบข้อแล้วก็หลังจากที่นักเรียนทำแบบสอบถามเสร็จคุณครูก็จะสอบถาม คะแนนจากนักเรียนโดยวิธีการตรวจนั้นให้นักเรียนนั้นสลับกับเพื่อนคนที่นั่งอยู่ข้างๆกันนะครับตรวจหลังจากตรวจเสร็จให้นักเรียนรวม รวมคะแนนเสร็จเขียนชื่อคนที่ตรวจแล้วส่งกระดาษคำตอบให้กับเพื่อนคนที่นั่งอยู่ข้างๆหลังจากนั้นคุณครูก็ สอบถามเรียกชื่อสอบถามคะแนน ทดสอบหลังเรียนนะครับหลังจากนั้นกระบวนการขั้นสรุปของคุณครูก็จะเป็นการแจกใบงานเป็นการบ้านให้กับนักเรียนครับ เรื่องการจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ให้เรียนไปทำที่บ้านแล้วกลับมาส่งคุณครู ในชั่วโมงถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ